ค่ะ ป้าแบมกศิลาวันนี้พามาทำ คั่ว ขี้หูดคั่วขี้หูดนะเจ้าวันนี้ขอเสนอกำเมืองนะคะคั่วขี้หูดนะคะป้าแบมพาทำคั่วขี้หูดนะคะ ส่วนผสมอันของเครื่องแกงก็จะมีนะเจ้า หอมขาวหอมแดง พริกแห้งกะปิ ข่า นะเจ้า หอมขาวหอมแดงพริกแห้งกะปิข่านะเจ้าอันนี้จะเป็นเครื่องแกงของคั่วขี้หูดนะเจ้าเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอามาตำนะคะ คือใช้ปริมาณหอมขาวสักสองหัวนะเจ้าหอมแดงสักห้าหัวพริกแห้งสักสามเม็ดนะเจ้ากะปิเต่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเนาะข่าเหียสักเกิงแง่งนะเจ้า ข่าสักครึ่งครึ่งครึ่งแง่งนะคะ นะเจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมา เราก็จะมา ตำนะเจ้า ตำตำให้ เป็นมัน ให้มันเข้ากันนะคะตำให้ละเอียดนะเจ้า ตำให้ละเอียด เราก็จะได้ พริกแกงคั่วขี้หูดนะคะตามที่ป้าแบมบอกไปนะเจ้าเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาลงมือคั่วนะเจ้า อันนี้ก็คือขี้หูดนะเจ้านี่คือขี้หูดที่ป้าแบมป้าแบมจะมันจะมีหัวมันจะมีก้านเราก็จะเด็ดเด็ดหางมันนะคะเด็ดหางมันทิ้งเนาะ เด็ดเด็ดหางมันทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปล้างล้างแล้วเราก็บีบน้ำนะจ๊ะ บีบบีบให้มันยมยมหน่อยนะจ๊ะ บีบให้มัน เนี่ยค่ะบีบให้มัน แฟบลงนะคะบีบให้มันยมยมนะจ๊ะ นะคะล้างน้ำนะคะเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็เราก็จะมาตั้งตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันนะจ๊ะ ตั้งไฟใส่น้ำมัน แล้วก็เอาพริกแกงนะคะ ลงคั่วนะจ๊ะ พริกแกงลงคั่วนะคะ คั่วหอมๆนะจ๊ะ คั่วหอมๆนะคะ คั่วพริกแกงนะจ๊ะคั่วพริกแกงหอมเสร็จ เราก็จะเอาหมูเข้าลงผัดนะจ๊ะ คั่วพริกแกงเสร็จแล้วก็จะเอาหมูเข้าลงลงผัดนะคะหมูสับนะจ๊ะ หมูสับป้าแบมซื้อมาสามบาทนะจ๊ะ แล้วก็ขี้หูดนี่ป้าแบมซื้อมาสามสิบบาทนะจ๊ะ เราจะมา เอามาคั่วพริกแกงหอมๆนะคะ เราก็จะเอาหมูเข้าลงผัดนะจ๊ะ เอาหมูลงผัดนะคะ คั่วจนหอมนะจ๊ะ คั่วหมูจนหอมนะคะ สูตรคั่วขี้หูดก็เหมือนสูตรทั่วๆไปของการทำกับข้าวเมืองนะเจ้า แต่มันแตกต่างตรงที่ว่ามันใส่ข่าบ่ได้นะเจ้า พริกแห้งหอมขาวหอมแดงกะปินะเจ้า ซึ่งเป็นสูตรมาตรฐานของการทำกับข้าวเมืองของทางเหนือเนาะ ทางเชียงใหม่นะเจ้า สูตรก็จะมีอย่างนักนะคะ นะคะแล้วก็คั่วพริก คั่วพริกกับหมูนะคะ ให้หอมๆ นะคะ เราจะปรุงเราจะปรุงรสนะ เราจะปรุงรสของมัน พริกแกงนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ดนะคะ มันจะแซ่บนะคะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ หอมหน่อยนะคะ ลูกตาลหน่อยนะคะ ยกน้ำตาลหน่อยให้มันหอมนะคะ เพราะว่ามันจะได้รสแซ่บ นะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาผัด ผัดหมูนะคะ ให้เครื่องแกงมันเข้ากันนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ไอ้ขี้หูดเราเข้าผัดนะคะ ขี้หูดมาผัดนะ ผัดแล้วก็เอาน้ำล้างครกใส่นะจ๊ะอบไว้สักกำนะคะ เราก็จะอบไว้สักกำให้มันสุกนะจ๊ะให้มันซึมเข้าไปที่อันขี้หูดนะคะเนาะ เพื่อที่อันจะให้คั่วขี้หูดเนี่ยมันกลมกล่อมนะคะ รสชาติมันกลมกล่อมนะ หอมหอมเลยจ้ะ หอมขนาดเลยจ้ะ ถ้าเป็นนั้น มีกลิ่นออก วิดีโอได้ก็โอ้ เตรียมข้าวเตรียมมัน ข้าวข้าวนึ่งข้าวเจ้า ตักรอได้เลยนะเจ้า ตักรอ ราดคั่วขี้หูดได้เลยนะเจ้า หอมจ้ะ หอมขนาดเลยจ้ะ ของป้าแบมนี่แซ่บขนาดนะเจ้า รสชาติอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะเจ้า ลำแต๊ๆจ้ะ สูตรป้าแบมนี่นะอ๋อจ้ะ ลำขนาดเลยเจ้า ลำลำเจ้า แล้วเดี๋ยวเราก็อบน้ำเห็นหน่อยแล้วก็ จะ มันเข้ากันนะคะ รสชาติมันจะอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะจ๊ะ เอาสูตรป้าแบมไปคั่วได้นะจ๊ะคั่วขี้หูดนะจ๊ะ คั่วขี้หูดเป็นของทางเหนือนะจ๊ะเนาะเป็นของกับข้าวกับข้าวทางภาคเหนือทางเชียงใหม่นะจ๊ะเนาะกับคั่วขี้หูดกันนะจ๊ะเนาะ ล้ำนะจ๊ะ อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็แบมเอาน้ำล้างครกใส่ก่อนนะจ๊ะ น้ำล้างครกใส่นะคะ น้ำล้างครกอบไว้สักคำนะจ๊ะ อืม ขึ้นมาแล้วจ้ะ คั่วพริกมาได้จานสลวดจ้ะมันลำจ้ะ ลำแต่เจ้าสูตรป้าแบม ฝา ตอนนี้เราก็รอ รอสุกนะจ๊ะเนาะ รอสักคำนะคะ คั่วขี้หูดเจ้าคั่วขี้หูด <coughs> คั่วขี้หูดอร่อยอร่อยนะคะ ฝาแดงนิดหน่อยฝาแดงหน่อยนะกดกันเลย <coughs> ฝาแดงนะคะ มีขอบปิดสักคำนะจ๊ะ มันจะได้อบไว้นะจ๊ะเนาะ คั่วขี้หูดอร่อยอร่อย น่ากินก็เจ้า มากินข้าวกับป้าแบมนะเจ้าคั่วขี้หูดนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ปรุงรสเสร็จแล้วนะเจ้าเนาะก็รอให้ ขี้หูดสุกนะเจ้า ให้ขี้หูดสุก เสร็จแล้วเราก็รับประทานได้เลยนะคะ คั่วขี้หูดเป็นอาหารของโปรดทางภาคเหนือนะเจ้าเนาะ อร่อยอร่อยนะคะลำแต๊ๆนะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้าคั่วขี้หูด ป้าแบมเริ่มไลฟ์วันที่เจ็ดวันแรกนะเจ้าเนาะ เอ่อ เวลาบ่ายโมงถึงสามโมงนะคะ เรียนเชิญเพื่อนๆที่ว่างนะคะ แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าแบมกันนะเจ้า ทุกวันนะคะ บ่ายโมงถึงสามโมงนะเจ้า สองชั่วโมงนะคะ สักบึดสักกำก็สุกแล้วจ้ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ให้เป็น น้ำมันงวดสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะจะได้ก็ ป้าแบมกศิลาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ดูคลิป จบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามให้ป้าแบมด้วยนะคะ ติดตามป้าแบมไลฟ์สดได้ทุกวันนะคะเวลาบ่ายโมงถึงสามโมงนะเจ้า ขอบคุณเจ้านักนะเจ้า สวัสดีเจ้า